สวัสดีครับผมบดินทร์ทรัพย์สิริพรครับก็ ทำงานอยู่ที่บริษัท Denso Innovative Manufacturing Solution Asia ครับก็อยู่แผนก Machine Design ครับ
ผมไกรวลนีรภัยจิตครับ Service Operation Manager ครับ Otis Elevator ประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะ เกดนะคะ ชื่อพรวิภารุจิราชัยศักดิ์นะคะ เป็นในส่วนของฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ ก็จริงๆเราไม่ได้รู้สึกตอนแรกๆกังวลใจก่อนกังวลใจว่าน้องเรียนแค่2 ปีนิดๆน้องก็จะเพียงพอไหมความรู้ตอนแรกเราเกิด question แหละตอนแรกที่เรารับมาแต่เรามองถึงระยะยาวว่า8 เดือนที่มาอยู่กับเราอ่ะ มันยาวแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับอ่ะมันน่าจะเยอะพออะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยลองรับดูแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอรับน้องเข้ามาน้องเรียนทุกรายวิชาเหมือนกันเทียบเท่ากับน้องที่เรียน3 ปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นความรู้เพียงพอกับการทำงานหรือไม่เพียงพอแต่ว่าการที่ apply ใช้ในการทำงานนี่คุณแกงอาจจะต้องตอบว่าเขาได้ใช้อะไรยังไงบ้าง
จริงๆผมว่าใน รายวิชานะครับก็ต้องบอกว่ามัน เป็นตัว apply มากกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่า
เป็นเฉพาะ
ในอุตสาหกรรมนี้มันเป็นอุตสาหกรรมเฉพาะเป็นอุตสาหกรรมลิฟต์ในเรื่องซึ่งก็ไม่มีที่ไหนเปิดสอนนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
โดยส่วนมากของความรู้ที่เขาได้เนี่ยจะเป็นการ มาเรียนเพิ่มเติมโดยมีพื้นฐานเดิม จากที่เขาเรียนในวิชาลายปกติมาก่อนนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเขาก็มาเพิ่มเติมว่า จากเดิมที่เป็นเครื่องกลอยู่ไฟฟ้าเบื้องต้นอยู่มาเป็นลิฟต์บันไดเลื่อนเนี่ยส่วนไหนเอามาใช้งาน
ไฟฟ้าเบื้องต้นเครื่องกล
แล้วเขาก็เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยส่วนมากก็คือว่าพอเอามาดูก็จะอธิบายไปถึงทฤษฎีที่เขาเคยเรียน นะครับพออธิบายถึงทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยมันแมทกันได้แหละเหมือนกับว่าหน้างานจริงมันเป็นลิฟต์บันไดเลื่อนนะแต่ว่า เบื้องหลังมันคือเครื่องกลและไฟฟ้าประกอบกัน เนี่ยครับก็ผมถือว่าความรู้ที่เขาได้มาเนี่ยก็เพียงพอในที่จะ apply ในส่วนที่เขาทำงานต่อเนื่องได้
ก็ถ้าในส่วนของสายงานผมอะครับก็ มีความรู้พอที่ ต่อการทำงานอยู่อะครับแต่ก็ยังมีความรู้บางส่วนที่อาจจะต้องมาเรียนรู้จากการทำงานจริงนะครับ ครับ ก็ในส่วนของผมเป็นฝั่งMachine Design ครับก็หลักๆจะมีเรื่องของการเขียน drawing ทั้ง 3D แล้วก็ 2D อะครับแล้วก็ของเรื่องของการคำนวณครับในส่วนของการคำนวณอ่ะก็น้องๆก็จริงๆก็มีวิชาเรียนมาอยู่แล้วครับก็อันเนี้ยพื้นฐานก็พอมี เรียบมีอยู่แล้วครับแต่ส่วนของการเขียนแบบ 3D กับ 2D อะครับ 3D เนื่องจากของทาง Denso เองใช้โปรแกรมที่ไม่เหมือนกับของทั่วไปอะครับก็เลยทำให้อันเนี้ยในส่วนนี้ก็จะต้องมาเรียนรู้เพิ่มเอาแต่ว่าในส่วนของ 2D drawing เนี้ยก็ เข้าใจว่าทางมหาลัยมีวิชาเรียนที่เป็น drawing อยู่แล้วอะครับแต่ก็ คิดว่ามันก็ยังมีบางส่วนที่อาจจะต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าในการเขียน drawing มันจะต้องมีการระบุที่ จุดที่มันต้องละเอียดมากขึ้นนะครับอันนี้ผมว่าที่ยังไม่เพียงพอจะเป็นเรื่องการเขียน drawing นะครับ จากที่ผมสอบถามน้องมาครับในเนื้อหาของในรายละเอียดของวิชา TAPMA ครับก็ จริงๆมีความตรงต่อ บริษัทเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไคเซนหรือว่าการทำ PDCA นะครับก็ในส่วนนี้เองก็ผมก็เห็นน้องได้มีเขาเรียกอะไรนำมาใช้อยู่ครับก็ มันจะมีของตัวโปรเจกต์ครับที่ผมจ่ายงานให้น้องเขา ช่วยรับผิดชอบอะครับก็ในส่วนนี้เองน้องก็ได้มีการทำแผนนะครับแล้วก็ มีการ รายงานมาก็คือจริงๆไม่ได้เป็นแบบละเอียดแบบน้องไม่ได้ทำเป็นแบบฟอร์มมาเลยว่าแบบ KPI ต้องอะไรยังไงไม่ได้ทำขนาดนั้นครับแต่ก็มีการทำแผน แล้วก็มีการรีวิว ให้กับทางพี่เลี้ยงอยู่นะครับว่าแบบตอนนี้ progress งานเป็นยังไง หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอเดียในการไคเซนอะไรพวกนี้ก็มีบ้างนะครับ แต่ผมว่าความรู้พวกนี้มันเป็นพื้นฐานนะครับก็จริงๆ ถ้าเราเรียนเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ครับมันก็จะถูกเป็นการปูพื้นฐานมาทำให้แนวคิดของเราครับเวลาหลังจากที่เราเข้ามาทำงานแล้วอะมันก็จะถูก เขาเรียกอะไรถ่ายทอดออกมาเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งเขาเรียกอะไรอ่ะให้เหมือนกับต้องคอยเรียก ต้องคอยถามหาครับมันเหมือนมันออกมาเองเป็น skill ติดตัวไปอะครับ
จริงๆผมอยากบอกว่าไอ้ส่วนที่น้องเข้าไปเรียนนะผมไปดูในรายวิชาในรายละเอียดเนี่ย จริงๆก็จะค่อนข้างที่จะมันตรงในแนวแกนหลักนะครับของรายวิชา ซึ่งเรามีวิธีการทำงานแบบเดียวกับรายวิชานั้นในที่สอนอยู่ แต่ว่าสำหรับ โอทิสเราเรียกว่า ACE เป็นระบบในการตรวจสอบและพัฒนาคุณภาพ แต่ในโรงงานน่ะในรายวิชานั้นน่ะก็เป็นรายวิชาที่เป็น item แทบจะใกล้เคียงกัน ใกล้ใกล้เคียงกับที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาเรียนมามันเป็นการ adapt กับการทำงานจริงได้นะครับ แทบแม่อาจจะอยู่ในโรงงานผลิตโรงงานประกอบ หรือว่าอยู่ในรายการผลิตแต่ว่าเมื่อเอามาใช้งานในลิฟต์บันไดเลื่อนเนี่ยจะอยู่ในการพัฒนา process การทำงาน ซึ่ง พอเขามีพื้นฐานแล้วเราคุยเรื่องนี้มันง่ายต่อการที่เขาจะเดินไปข้างหน้าไม่ต้องมาคิดว่าเอ้ย5 สคืออะไร
การลด lead time คืออะไรน้องก็จะ get มาแล้วการลด lead time คืออะไร effectiveness คืออะไร
ผลดีคืออะไรไคเซนคืออะไรอย่างเงี้ย
ไคเซนเราก็ใช้อยู่แล้วในการทำงาน
ใช่ครับ
นะคะ การมาฝึกงานสหกิจ8 เดือนนะคะต้องบอกว่าโปรเจกต์ของน้องเขาจะอลังการนิดนึงเพราะว่าต้องบอกว่าคนของเราพนักงานของเราอ่ะก็คือจะมีงานประจำงานหลักเราอยู่แล้วเรามีไอเดียบางครั้งเรามีไอเดียมีความรู้แต่ไม่มีเวลาในการมาเต็มทำแต่น้องหนึ่งน้องต้องเรียนให้จบน้องต้องทำโครงงานให้ได้นะคะสองก็คือใช้ material ของเรานะคะใช้ความรู้ของพี่เลี้ยงช่วยกัน หล่อหลอมใช้ความรู้ของในส่วนของคณาจารย์นิเทศนะคะที่ช่วยพัฒนาปรับปรุงก็บอกว่าอาจารย์ที่มานะคะก็มีส่วนสนับสนุนให้โครงการของเราดียิ่งยิ่งขึ้นไปกันมา8
อืม
เดือนทำให้อาจารย์เข้ามานิเทศบ่อยขึ้นนะคะแล้วก็ผู้นิเทศงานหรือพี่เลี้ยงนะคะที่ดูแลน้องก็มีโอกาสที่จะค่อยๆปรับ ในส่วนของโครงงานน้องให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะรอบล่าสุดเราเป็น สองโปรเจกต์ล่าสุดรู้สึกประสบความสำเร็จมากนะคะเพราะว่าเป็น
อืม อืม
innovation จริงๆแล้วก็มีการขายให้กับลูกค้าอันนี้มีขายให้กับลูกค้าด้วย
ใช่ คือจริงๆอันนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่อย่างที่ พวิภาบอกว่าเราพยายามจะทำแต่เราไม่เคยทำสำเร็จสักที นะครับเคยทำแต่พยายามคิดแล้ว มันไม่ไปมันไม่ไปจริงๆแล้วก็ไม่จบว่าเป็นอะไรแต่จน
มันไม่ไปมัน ด้วย timing ของเรา
ใช่จนกระทั่งน้องเข้ามาเนี่ยคือเติมเต็มในส่วนที่
เต็ม
คือ บางอย่างเป็นส่วนที่พี่เลี้ยงหรือว่า ผู้นิเทศเองไม่คาดคิดว่าจะทำได้แต่ว่าน้องก็ทำให้มันเกิดเป็นเหมือนกับเฮ้ยแบบนี้มันทำได้พี่เหมือนกับการผสานความรู้ ที่แตกต่างเจเนอเรชันกัน มาอยู่ในองค์กรและ
มันคือ diversity อะค่ะ
มันคือส่วนผสมที่ดีอ่ะอืม
อย่างยกตัวอย่างน้องล่าสุดคนหนึ่งอะนะคะน้องฟลุ๊กอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเป็น
อืม อืม
diversity จริงๆคือต้องบอกว่าคนของเราก็ไม่ได้มีความรู้ ต้องเรียนตามตรงว่าบางครั้งเราคนของเราก็ไม่ได้เก่งทุกอย่าง
อืม
น้องฟลุ๊กเป็นส่วนที่เติมเต็มในส่วนของ coding
อืม
ทำให้เราประสบความสำเร็จในโปรเจกต์นะคะ
อืม
คือมันเป็น diversity ที่ผสมผสานระหว่างน้องนักศึกษาที่เป็นผู้หญิงน้องนักศึกษาที่มีความรู้ความโดดเด่นบางเรื่องที่คนของเราอาจจะขาดแล้วก็เติมเต็มกับความรู้ของคนของบริษัทนะคะพนักงานก็เลยทำให้โครงการของน้อง8
อืม
เดือนค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากๆเพราะว่าพอเรามีโครงการหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แค่ผู้นิเทศงานมาดูแลไม่ใช่แค่คณาจารย์นิเทศระดับผู้จัดการฝ่ายบางครั้ง MD ก็เข้ามา ช่วยกันนะคะในการ brainstorm เพื่อที่จะพัฒนาโปรเจกต์
คือจริงๆที่ผมอยากจะ บอกเพิ่มในส่วนนักศึกษา8 เดือนเนี่ยนะครับเพราะว่า งานเนี่ยเมื่อเขาได้มาอยู่ในองค์กรแล้วเนี่ยเขาถึงจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นจุดช่องว่างช่องโหว่ หรือความเห็น หรือว่าข้อแนะนำเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนในช่วง 2-3 เดือน
ใช
เพราะว่าเขาต้องไปเจอหน้างานจริงไปเจอสถานการณ์จริง
่
เจอประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แม้กระทั่ง feedback จากหัวหน้างานที่เขาได้อยู่ในการประชุม
ลูกค้าบ้าง
อยู่ในการประชุม ทีมพร้อมๆกันเนี่ย คือบางอย่างก็เกิดขึ้นจากที่เขาได้อยู่แล้วได้รับฟังแล้วก็เอามาเป็นไอเดียที่มานำเสนอเนี่ยครับซึ่งอันนี้ มันจะ เป็นไปไม่ได้เลยถ้าเขาอยู่แค่ช่วงเวลาสั้นๆ
น้องมาแค่ 3-4 เดือน อันนี้ต้องเรียนตามตรงปกติเมื่อคน 3-4 เดือนเป็น assignment อ่ะ
อืม
เอาไปทำมอบหมายคือเป็นการ
ใช่ใช่
blocking ไอเดียน้องน้องไม่ได้มีโอกาสที่จะ
อืมอืม
initiative อะไรเลยหรือนำเสนออะไรเพราะเขาไม่รู้อะไร 3-4 เดือนฉันต้องทำให้จบเดี๋ยวฉันเรียนไม่จบ
ใช่ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า8 เดือนน้องเขาได้ลองผิดลองถูกบ้าง
อืม
นะคะ
อยู่ในสายตาแล้วก็ feedback กับ หัวหน้างาน feedback กับคนรอบข้างแล้วเนื่องจากว่า culture เราเนี่ยเราเป็นการทำงานแบบช่วยเหลือกันเรามีอะไรเรา ระดมสมองซึ่งกันและกันมันก็เลยทำให้ ระยะเวลาที่เขาเดินทางช่วงตลอดเวลา8เดือนเนี่ยก็จะได้ทั้งเรื่อง culture องค์กรได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งความรู้เนี่ยไปพร้อมๆกับงานที่เป็นโปรเจกต์
ครับจริงๆในของที่น้องสหกิจนะครับเข้ามา8 เดือนนะครับที่ช่วยของบริษัทจริงส่วนใหญ่จะเป็นช่วยงาน ผมซะมากกว่าไม่ผมไม่ได้จัดเป็นแบบให้น้องทำโปรเจกต์เพราะว่ายังไง น้องก็ไม่สามารถที่จะดีไซน์ทั้งโปรเจกต์ได้อยู่แล้วครับก็เลยให้เป็นการช่วยงานนะครับ ถามว่า8 เดือนนี้มีประโยชน์ต่อบริษัทยังไงบ้างครับก็ ถ้าน้องมาฝึกแค่4 เดือนเท่ากับว่าผมต้องใช้เวลาในการ training น้องก่อนที่ให้น้องทำงานเป็นนะครับก็อาจใช้เวลา2 เดือนแล้วก็น้องมาช่วยงานจริงๆก็อีกแค่2 เดือนนะครับแต่กลับกันถ้าเป็น8 เดือนคือผมสอนงานน้อง2 เดือนน้องที่เหลือก็คือผมสามารถให้น้องเข้ามาช่วยงานผมได้6 เดือนนะครับ ครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นในส่วนของที่บริษัทได้รับประโยชน์นะครับ
ผมว่า เนื่องจากว่าเขาหลุดจาก รั้วสถานศึกษาออกมาเป็นพนักงาน
แล้วเรียกพนักงานนะคะตอนน้องเขามา
คือน้องเข้ามาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพนักงานคนหนึ่งเพราะฉะนั้น8เดือนเนี่ยมันเป็นเหมือนกับชีวิตที่เขาอยู่ในห้องทดลองขนาดใหญ่ นึกออกใช่ไหมครับเข้ามาอยู่ในห้องทดลองขนาดใหญ่โดยมีพี่เลี้ยงมีคนคอยดูแล และ feedback ด้วยนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบ อะไรนะถ้าเป็นแบบพวก สถานประกอบการทั่วไปแบบอยู่ๆก็สมัครเข้าไปทำงานสิ่งที่เขาจะได้คือเขาอาจจะไม่โดน feedback เขาอาจจะไม่โดนให้คำแนะนำ เพราะว่าทุกคนก็คาดหวัง performance เขาเอ้าทำงานไปรับเงินเดือนจบใช่ไหมครับแต่ว่าเนี่ยเด็กได้รู้ว่าตลอดระยะเวลาการเดินทางเขา8 เดือนเนี่ยเขาจะปรับตัวยังไง เขาจะแก้ไขตัวเองยังไงบางคนเนี่ยเป็นคน introvert มากๆเขาต้องรู้แล้วว่าเขาจะปรับตัวที่จะอยู่กับคนที่อยู่ในองค์กรแบบนี้เขาเจอองค์กรแบบนี้ยังไงซึ่ง เอาสมมุติว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราเขาไม่ได้อยู่กับเรานะในมุมมองเด็กสำหรับตัวเขาเองเขาได้ประสบการณ์ เขารู้ทริคแล้วว่าเขาจะปรับปรุงตัวยังไงเวลาเขาไปอยู่องค์กรอื่นเขาก็จะไปมองหาว่าอ๋อเขาไปเจอองค์กรโอทิสมาแล้วเนี่ยมันมีจุดนี้จุดนี้ซึ่งเป็นจุดที่เขาควรมองตั้งแต่เริ่มต้นในการทำงาน และมันทำให้เขาปรับตัวได้ดีขึ้นมันเปรียบเสมือนเป็นแบบ สถานที่จำลองให้เขาพัฒนาตัวก่อนที่เขาจะ ก้าวไปสู่การทำงานจริงๆซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็น ที่นี่ก็ได้นะครับ
ก็ในมุมของฝ่ายบุคคลเนาะในมุมของบุคคลสหกิจ8 เดือน1น้องได้เบี้ยเลี้ยงอันนี้ดีมากๆน้องได้เบี้ยเลี้ยงแน่นอนนะคะอย่างน้อยน้องไม่ต้องเดือดร้อนคุณพ่อคุณแม่นะคะตลอดระยะเวลา8 เดือนที่อยู่กับเรา2คือน้องได้เรียนรู้ benefit คือในส่วนของ allowance หรือว่าสิทธิการเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆน้องได้มีโอกาสเรียนรู้ว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่ที่เนี่ยเราต้องควักเนื้อในการออกค่าน้ำมันไหมเราต้องควักเงินตัวเองในการทำอะไรไหมซึ่งจะเป็นตัวหล่อหลอมและตอบน้องเองว่าโอทิสคือบริษัทที่ใช่สำหรับน้องไหม3ในส่วนของการเรียนรู้เนื้องานนะคะในการเรียนรู้เนื้องานน่ะ บางครั้งอ่ะทดลองงาน4 เดือนยังตอบไม่ได้เลยเคยไหมในช่วงระยะเวลาทดลองงานเราไปเปลี่ยนกันมันยังตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันชอบงานนี้ไหมแต่ฉันต้องอยู่แหละเพราะได้ฉันผ่านโปรแล้วฉันต้องอยู่เหมือนจำใจอยู่ไปเกี่ยวว่ามันการ
อืม อืม ใช่
loss ที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
แต่ว่าการที่เหมือนคุณมีระยะเวลาการ probation 8 เดือนอ่ะฉันรู้บริษัทเป็นยังไงฉันรู้ benefit ฉันรู้ culture นะคะฉันรู้เนื้องานอันเนี้ย8 เดือนนะถือว่า มันเพียงพอแล้วแหละที่จะตอบว่า เราจะอยู่ที่นี่ไหม
อืม
ถึงเราไม่อยู่แน่นอนประโยชน์น้องคือฉันเรียนจบ
อืม
ในกับบริษัท Otis Elevator เก็บว่ามันก็โอเคนะ1 win-win ทั้งสองฝ่ายน้องเรียนจบนะคะน้องมีโปรเจกต์นะคะได้เบี้ยเลี้ยงอีกระหว่างเรียนคือประโยชน์อยู่กับน้องเต็มๆเลย
ได้ครับก็ในส่วนของการ มาสหกิจนะครับทั้ง4เดือนและ8เดือนจริงๆก็มีความแตกต่างกันอยู่ในส่วนของงานที่ผมทำอยู่ครับเนื่องจากการเป็นในส่วนของการดีไซน์แล้วก็การผลิตเครื่องจักรครับ ซึ่งระยะเวลาในการผลิตเครื่องจักรโดยปกติแล้วครับไม่ว่าเริ่มตั้งแต่เฟสที่เป็นคุยสเปคแล้วก็ไปจบที่ สร้างประกอบเครื่องจักรครับมันใช้ระยะเวลา ราวๆประมาณ8 ถึง 12 เดือนนะครับเป็นอย่างน้อยในส่วนนี้เองอ่ะมันก็เลยทำให้ถ้าเกิดเป็นกรณีแรกที่น้องมาสหกิจเพียงแค่4เดือนนะครับน้องก็จะ ได้ฝึกเพียงแค่ดีไซน์แต่น้องก็จะไม่เห็น ของจริงว่าเอ้ยถ้าน้องน้องดีไซน์มาแล้วของที่น้องดีไซน์มาหรือว่าของที่ผมให้น้องเข้ามาช่วยงานแล้วอ่ะของจริงมันเป็นยังไงน้องก็จะไม่ได้เห็นของจริงหรือว่าถ้าช่วงเวลาที่น้องเข้างานมาครับเอ้ยเข้ามาสหกิจอ่ะเป็นช่วงที่ผมดีไซน์เสร็จแล้วแต่ว่าเป็นกลายเป็นช่วงประกอบแทนเนี่ยน้องก็จะได้เห็นแค่ตอนประกอบน้องก็จะไม่เห็นตอนดีไซน์ครับแต่กลับกันการที่น้องมาสหกิจแบบ8 เดือนนะครับมันทำให้น้อง มีโอกาส เพิ่มขึ้นที่จะได้เห็นทั้ง phase ของการดีไซน์แล้วก็ phase ของการประกอบแล้วก็ทางบริษัทเองอะครับก็ ทำการแบ่ง ของ8เดือนเนี่ยเป็น2เฟสเฟสที่1ก็คือเป็นเฟสของดีไซน์เฟสที่2เป็นเฟสของการประกอบเพื่อให้น้องได้ มีความรู้ความเข้าใจทางด้านของดีไซน์แล้วก็ในส่วนของหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานประกอบด้วยครับ ทำให้น้องเขารู้ว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรไม่ใช่ว่าแบบแค่มาฝึกที่ดีไซน์แล้วก็น้องก็คิดว่าตัวเองมาฝึกดีไซน์ตัวเองชอบดีไซน์ครับแต่น้องบางคนก็จะฝึกทั้งดีไซน์แล้วก็ประกอบก็จะทำให้รู้แล้วว่าตัวเองชอบประกอบมากกว่าหรือว่าชอบดีไซน์มากกว่าครับ